สิเฮ็ดหน้าย้านเดี๋ยวเขาสิหาว่าเฮาบ่แน่จริง
โอ้ย
ปลานิลสดๆล้างโซดาแบบเหลี่ยมเมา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 บ่มีพยาธิแล้วเหลี่ยมแล้วขาวจุนพูน สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับรายการ
ซุปเปอร์สะแตกครับผม
ซุปเปอร์สแต็กมีหยังมาสแต็กมื้อนี้
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
มึงแน่ใจบ่ว่าตำบักหุ่ง
แม่นครับตำบักเผ็ดซะบ่นี่
บักพริกคักๆโอ้ตายไผสิสแต็กนะมึงได้เนาะตำเอาโพโลโพโลโลดเห็นว่ากูสแต็กแบบนี้ก็เฮ็ดโพด
โอ้ย
อู้ บ่ว่าอะไรอย่าห้างสแต็กเอ้ย
จัดไป
โปรดิวเซอร์ฮุกขี่นี่บังคับกูกินได้ทุกอย่างเอาโลดเอานี่ โอ้แต่บักหอย บักหอยอย่าไปลวกอันแบบต้องลวกพ่อแกได้ กึ่งดิบกึ่งสุกสุกสุกดิบดิบขี่กระตือค่อยทีหลายเอาเกณฑ์เอาปั้นเขาพอมากจะข้ามมาไง โอ้ก็ข้ามใหญ่โพด มา
อืม
มื้อนี้มาอยู่ทงหน้าแถวจังหวัดหนองบัวลำพูเอ้ยอุดร
อืม
สแต็กแม่ คุยเลยคุยเลยคุยเลย อันไหนที่มันเป็นบักพริกก็อย่าไปสแต็กสิล่ะ คำแรกแหกหมานคำแรกแหกหมาน เอาซะล่ะ
อืม
เขาทง คำแรก แสบ คำแรกก็แสบของหูดากเลยเหมือนใส่ผัก อันนี้ ผักหยัง ผักแว่น
แว่นตาเลยบ่ครับ
แว่นห้านี่ล่ะ
บ่ครับ
มุกหามุกสิบ มุกไทยย่อฟุกไทยย่อ
บ่ผิดแล้วครับ
ครับ อิหยัง ก็กูรำคาญบักอันนี้เด้เนาะเขาแล้วสิบ่แซ่บ จะอิหยังหรอก แบบเกลือ ตะกี้เนี่ย ถ้าเรากินแบบนี้ล่ะ โฮมกัน โฮมกันเขาน้ำกันน้ำตาแตกน้ำตาแตน ตำบักหุ่ง ตำบักหอยหน้า จ้ะ มันบ่ไหวกับพักเด้อเลี้ยงน้อยเขายังหูเพชรเขาก็ยังหยุดเนาะ
มันแซ่บครับ
แม่นเลย
โอ้ยแซ่บ
ครับผม บักหอยก็ลวกพ่อมันมา นี่
บ่มีหยังครับ
แต่อยากกินคำใหญ่สั้นเบิดนี่ บ่ได้ตำเผ็ดเด้อบักพริกมันเผ็ด กูก็เริ่มบ่ไหวกันแล้วว่ะ โอ้ย ผักกับแต่มันหลาย มันบอกว่าแล้วแสบปาก
โอ้ย
หยัง มันเป็นหยัง
มันเผ็ด อ้า แซ่บปากลำบากหูขี้อีกแล้ว
อย่ามาบอกเรื่องหุกขี่กำลังจะแตกอยู่โอ้ย
เว้าหูดากก็ได้ครับ
เออคุณตากแตกอยู่
โอ้ย
เขาพ่อเป็นยังไงเหรอ พี่ทอดไม้เหรอ
อ้าย
อ่ะ อ่ะ เอาคนละคำคนละคำ โอ้ สวัสดีครับ
ครับ อืม โอ้ย
เอาแล้ว บ่ห้ากับเพชร
มันคือทูดัง
น้ำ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 
โอ้ย โอ้ย
อย่างอ่ะ มาบังหาเหลียงน้ำไปก่อนกู น้องน้ำไม่ได้หลัง กินน้ำก่อน
โอ้
เทปเป็นนั่นดิฟุก
สุดๆ โอ้ย
คนน้ำลายออก ตัวที่เด็ดแต่ละคลิป อย่าบูลลี่กูนะ เฮ้ย เอามะพร้าวอีกนะ มะพร้าวยังไงนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 บ้า โอ้ย
ขอล่างเนี้ย
เร็ว เออหายเศร้าเศร้า
ก็แทนที่สิกินเนาะ
เศร้า ฮะ เศร้าอีหลีเว้ย